สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ะ คุณพ่อดอคุณบัวทองต้องอยู่คนเดียวนะจ๊ะนี่ พี่แป๊บไป มี <laughs> พี่แป๊บมีภารกิจตอนเช้านะคะภารกิจที่เอาแม่บัวไปด้วยไม่ได้นะจ๊ะ ไปแยกลูกช้างน้อยนะจ๊ะทิ้งแม่บัวอยู่คนเดียวโอ้ยน้ำตาไหล <laughs> เอ้ยขึ้นฮอดผู้บ่าว เอ้ยคุณบัวทองอยู่คนเดียวขึ้นฮอดผู้บ่าวยืนร้องเรียกเขา ขนองหาเขานะจ๊ะคิดถึงเขา เอ้ยคุณบัวทอง มันเป็นอันกินยานะจ๊ะนี่ ยืนเดี๋ยวสักครู่ก็ร้องขนองหาเขานะคะคิดถึงผู้บ่าวแป๊บซี่ ที่ท่านเห็นขณะนี้นะคะน้องบัวทองจ้ะ คุณบัวทองแม่บัวแม่บัวจ้ะ อ่านี่อ่า <laughs> เสียงขนองนะเสียงขนองเรียกร้องหาแป๊บซี่นะจ๊ะร้องหาแป๊บซี่ ลองหาแป๊บซี่จะลองหาพลายแป๊บซี่ พี่แป๊บทำไมไม่เอาน้องบัวไปด้วย น้องบัวคิดถึง อ่า น้องบัวไม่เป็นอันทำอะไรแล้ว กินก็ไม่กินแล้ว คิดถึงฮะ คิดถึงพี่แป๊บ โอ้ย <laughs> ไม่ใช่ลืมลืมนามสกุลเจ้าของแล้วบ่จานี่น้องบัวทองของเรา <laughs> ตอนแรกแค่ว่าลืมบ้านเลขที่นะคะ เอาขนาดนี้ไม่ใช่จะลืมฮอดนามสกุลตัวเองแล้วเหรอจ๊ะนี่ โอ้ยคุณบัวทอง ยินยอมพร้อมใจมาใช้นามสกุลเขาแบบเต็มใจเต็มร้อยละบอ <laughs> ลืมน้อง ลืมน้องม่อนละบอทอง ลืมน้องอ้ำละบอ เนาะ เอ้ยยืนยืนเรียกยืนมองหานะจะยืนมองหา พี่แป๊บไปไหน เออลองนี่คือลองหาพี่แป๊บนะจ๊ะ <laughs> เอ้ยคุณบัวทองเอ้ย จนพ่อควานแป๊บซี่บอกว่า ให้ให้โทรมาเฝ้านะจ๊ะว่าบัวทองร้องว่ะ <laughs> ก็เกรงว่าน้องจะเล่นกลเล่นอะไรแรงอย่างนี้นะจ๊ะ ให้มีคนอยู่เป็นเพื่อนก็เลยว่าให้ แม่ควานมาอยู่เป็นเพื่อน เอ้ย มาเผาผู้สาวเฒ่า <laughs> เอ้ยผู้สาว เนาะ เผากระเป๋าเด็กหน่อยใครเนาะมาเผาผู้สาวเฒ่าเอ้ยคุณบัวทอง เออคิดถึงเขา คิดถึงเขาไม่กินไม่กินแล้วนะจ๊ะนี่โอ้ย เนาะเนาะเนาะ ลืมหอดนามสกุลตัวเองเนาะคุณบัวทองเนาะ โอ้ยเราจะไปทำงานได้บ่เสาร์อาทิตย์เนี่ยฮะ ตายละ โอ้ยคุณบัวทองเอ้ย หายกว่าเด็กน้อย โอ้ย เดี๋ยวเขาก็มาทองเดี๋ยวเขาก็มา เอ้ยเนาะพี่แป๊บพี่แป๊บไม่เอาน้องบัวทองไปด้วย โอ้ โห เอาละบัดนี้ เออ อันนี้คือลักษณะของช้างติดกันนะจ๊ะ ถ้าติดกันมากๆก็จะอย่างนี้นะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะเราจำเป็นต้องแยกแม่ลูกนะคะ โอ้โอ้ขออภัย อ่ะ <laughs> คุณบัวทอง อันนี้คือช้างติดกันนะจ๊ะ ติดกันทั้งรักทั้งติดนะจ๊ะนี่ เป็นลักษณะของการติดกันด้วย โอ้ ร้องหาเขา ป้าด เอ้ยคุณบัว <laughs> โอ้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  อาการหนักตัวนี้เนาะ โอ้ เออเคยเห็นแต่ เคยเห็นแต่ช้างอะไรนะจ๊ะแม่ลูกลูกร้องหาแม่แม่ร้องหาลูกนะจ๊ะ <laughs> คุณบัวทอง คุณบัวทองร้ายมาก <laughs> คุณบัวทอง โอ้ อาจจะ อาจจะ อาจจะยกยิกโยยีหน่อยเด้อจ้ะ เก็บขี้ช้างด้วยนะจ๊ะนี่ ทำงานด้วยถ่ายคลิปด้วยจ้ะ <laughs> คุณบัวทอง <laughs> โอ้ ลืมนามสกุลตัวเองแล้วบาดนี้ เออคิดถึงเขา ปกติถ้าช้างปกติไม่ธรรมดานี่ก็คือยืนกินยืนอะไร ปกตินะจ๊ะไม่ยืนนิ่งอย่างนี้ อันนี้คือคิดถึงเขา คิดถึงผู้บ่าว โอ้ดูยืนมองหาพี่แป๊บไปไหน พี่แป๊บไปไหน พี่แป๊บของน้องบัวไปไหน <laughs> ทำไมไม่เอาน้องบัวไปด้วย น้องบัวอยากไปด้วย เออ เออลวงหาอันนี้คือการดมกลิ่นนะคะ ดมกลิ่นหา โอ้ ลายลายมาก คุณบัวทองลายมาก ต้องบอกว่าพี่แป๊บลายหรือแม่บัวลายจ้ะนี่ <laughs> พี่แป๊บจะไปนานไหมเนาะน้องบัวทองคิดถึงพี่แป๊บ <laughs> สิออยเอาจังไดจ้ะนี่ ผู้สาวเฒ่า เออ ผู้สาวคนงาม ขึ้นฮอดผู้บ่าว ทำไมพี่แบทำไมพี่แป๊บไม่เอาน้องบัวไปด้วย พี่แป๊บก็บอกว่าติดภารกิจสำคัญจริงๆ พาน้องวัวไปด้วยไม่ได้ ถ้าน้องบัวไปด้วยมันจะไม่ได้งานนะจ๊ะ มันจะเสียงานเขา เพราะว่าทางนี้ก็เดบิวต์มาเป็นนางงามนะคะ รักเด็กจ้ะ เกรงว่า <laughs> จะไปโคมเขานะคะ บางทีอาจจะห่วงพี่แป๊บอย่างนี้นะจ๊ะ ตัวไหนเข้าใกล้ไม่ได้ ก็เลยว่าจำเป็นต้องให้น้องบัวอยู่ก่อน ให้พี่ป๊อปแป๊บไปเชือกเดียวก่อน เดี๋ยวพี่แป๊บมา น้องบัวอย่างงอแง อย่าดื้อ <laughs> เอาละ ไม่เป็นอันกิน ไม่เป็นอันยืนนะ ไม่เป็นอันอยู่แล้วจ้ะ คิดถึงพี่แป๊บ กลางวันขนาดนี้ ถ้ากลางคืนจะขนาดไหนคุณบัวทอง <coughs> เนาะ โอ้ ยิ่งกว่าเด็กน้อยเนาะคุณบัวทอง อาจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านในแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ